สวัสดีค่ะ Toyota พริตตี้
สวัสดีค่ะ
จินนี่ค่ะ
โตโยต้า พริตตี้ วรีค่ะ
Toyota PrettyDrive Me Easy Review ค่ะ
Drive Me Easy Review ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำรถ YARIS และ ATIV PLAY ค่ะ
ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition มีจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าเขา create มาได้ถูกใจสาวๆ แน่นอนค่ะ ถูกใจยังไงรู้ใจยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูกันค่ะ
ดีไซน์ภายนอกเท่สปอร์ต มาพร้อมล้ออัลลอยสี two-tone ดีไซน์ใหม่ และ Emblem Play Limited Edition พิเศษสีใหม่สีชมพู Ice Pink Metallic นอกจากนี้นะคะยังมีสีขาวมุก สีดำและสีเทาด้วยค่ะสำหรับสายคาเฟ่ก็ขับรถไปแบบชิลๆเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นสายเก๋ถ่ายรูปแบบชิคๆก็ไปได้ค่ะ
ภายในก็ดูดีมีสไตล์ กับเบาะหนังสี two-tone ตกแต่งด้วยด้ายสี dark mulberry นอกจากนี้นะคะ เขายังมาพร้อมกับฟีเจอร์อีกมากมาย ที่เอาใจสาวๆอย่างพวกเราอีกเพียบเลยค่ะ เริ่มจาก Panoramic View Monitor หรือกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ที่ไม่ว่าจะถอยเข้าซอง หรือเข้าซอยแคบขนาดไหน ก็สบายใจไร้กังวลค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมาพร้อมกับระบบ Play Telematics ที่จะสามารถแสดงตำแหน่งรถยนต์ และความช่วยเหลือต่างๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายยิ่งขึ้น อย่างถ้าเราลืมที่จอดรถ ตัวนี้เขาก็มีฟังก์ชัน Find My Car จอดไว้ที่ไหนก็หายห่วงค่ะ
สำหรับสาย outdoor ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าเขามากับกระจกดูดซับความร้อน และแอร์กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้านท้ายของตัวรถมาพร้อมกับถัง Organizer แบบ Full Option เลยนะคะ
สาวๆ คนไหนนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของ YARIS หรือ ATIV PLAY ตอนนี้นะคะ
พลาดไม่ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษในงานมอเตอร์โชว์ ดาวน์เริ่มต้นศูนย์บาท หรือจะผ่อนต่ำขับฟรีนาน เก้าสิบ วันก็ตามใจค่ะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะยังได้สิทธิ์ลุ้นส่วนลดมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทด้วยค่ะ ต้องรีบหน่อยนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมรถในงานมอเตอร์โชว์ของเรานะคะ สามารถรับสิทธิ์ Fast Lane ได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
หรือว่าจะลงทะเบียนในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
เรามาเจอกันนะคะ